Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champions Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThomOneNight นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สอนวิธีการทำ quest ตรงนี้นะครับ ข้างๆนะครับ ตรงนี้ข้างๆ ข้างๆอันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะแปะไอ้นี่ไว้ท้ายคลิปนะครับสมมุติว่า quest ที่เป็น defeat นะครับ คือตีมอนนะครับ มันจะเป็น defeat แล้วก็ตีมอนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีแปะแผนที่นะครับว่า ท้าย ด่านนี้มา มอนตัวนี้อยู่ด่านไหนนะครับ แปะไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเค งั้นมาแรกนะครับ อันแรกคือ complete raid นะครับ ก็คือการลง raid ให้ผ่านนะครับ ลง raid ให้ผ่านก็เนี่ย วิ่ง raid นะครับ วิ่ง raid ให้ผ่าน นี่ วิ่ง raid ให้ผ่านนะครับ ลง raid นะครับ อันไหนก็ได้ครับ แนะนำลง easy ก็ได้นะครับ ถ้าเน้นทำ quest นะครับ ให้ผ่าน อันที่2นะครับ scrap a screen นะครับ ก็คือการย่อยสกรีนนะครับ ย่อยห้าม อันนี้ผมไม่รู้นะว่า auto ผ่านป่ะอ่ะเดี๋ยวผมลองทำ quest ให้นะครับ แล้วก็ ใช้ระบบ auto ย่อยได้เปล่าผมทำ quest ง่ายๆ แล้วกันด่านไหนใกล้ๆด่านไหนใกล้ๆโจโจ้ใกล้สุด easy แป๊บเดียวจบ เปิดตีให้หมด โอเค นะครับ speedrun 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 ครับ speedrun เร็ว speedrun ครับ speedrun กี่วิ ไวปะ มันวิ่งง่ายครับโจโจ้อะวิ่งง่าย โอเค ไป ใช้เวลา 26 วินาทีนะครับ โอเค อ้าวไอ้เหี้ยลืม เมื่อกี้มันย่อยป่ะ ไม่ย่อย น่าจะไม่ย่อยนะ ลืมเลยขออีกรอบนึง โอ้โห รอติด cooldown ก็วิธีการทำ quest อันที่2นะครับ ก็คือต้องย่อยอย่างเงี้ย ต้อง scrap นะครับ ผมคาดเดาว่า auto นะครับ น่าจะทำไม่ได้นะครับ ต้องย่อยมือนะครับ ต้องย่อยมือผ่านแล้วนี่ผ่านแล้ว นะครับ อันที่3นะ catch a spirit นะครับ ก็คือจับแมวนะครับ จับแมวเราเนี่ยไป map 2นะครับ map 2เสร็จแล้วนะครับ จับแมวนะครับ แมวจะมีกี่จุดนะครับ จุดแรกนะครับ แมวนะครับ จะอยู่จุดนี้ จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4นะครับ จุดที่5อันนี้ผมเจอจุดที่5จุดที่5นะครับ จุดที่6อยู่หลังนี่ครับ หลังอันนี้6 7นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ7 จุดที่ 8 อยู่ตรงนี้ครับ จุดที่ 8 จุดที่ 9 อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับ จุดที่ 9 จุดที่ 10 อยู่ตรงนี้ จุดที่ 11 อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ แล้วก็จุดที่ 12 อยู่ตรงนี้ครับ มีแมวเกิด 12 จุดนะครับ แมวเกิด 12 จุด ถ้าน้องวิ่งดูจุดทั้ง 12 จุดแล้วแมวไม่โผล่แปลว่ามันบั๊กนะครับ ให้น้องย้าย map นะครับ ย้าย map <coughs> แล้วกลับมาใหม่ครับ มันก็จะเกิด โอเคอีกตัวหนึ่งแมวมันจะเกิดทุกๆประมาณ 4 วิ 5 วินะครับ อย่าเพิ่งรีบวิ่งหานะครับ ถ้ายังไม่ถึงเวลา 4 วิโอเคเกิดแล้วแหละ วิ่งหา นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ด่าน 2 หาง่ายสุดเพราะว่าแมวมันเกิดแค่ตรงนี้เองอย่างวงเนี้ยเราบินอยู่แค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าแมวเกิดตรงไหนนะครับ มัน ก็หาง่ายนะครับ มันก็หาง่าย โอเค เดี๋ยวรอ quest วันถัดไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ quest สักประมาณ 4-5 วันนะครับ แล้วก็ตัดคลิปแล้วก็ลงให้น้องนะครับ เผื่อน้องๆแบบว่ามาไล่หา quest ดูก็ลองกอดูนะครับ ว่า quest ของน้องเป็น quest อันไหน ถ้าเป็น quest defeat นะครับ ว่าติดคำว่า defeat ตัวไหนให้ไปดูท้ายคลิปเลย โอเค แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ตัดไป มาต่ออีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมี quest 3 อย่างนะครับ ก็ถ้าน้องเจอนี้นะครับ reroll นะครับ curse นะครับ คือสุ่ม passive นะครับ 10 ครั้ง นะครับวิธีการทำนะครับ ให้น้อง ไปที่ด่านแรกนะครับ ไปที่โลกแรกไปที่ hub นะครับที่นี่ แล้วก็มาที่ quirk นี่นะครับผม QUIRK เนี่ยครับ เขียนเหมือนกันเลย แล้วน้องก็เลือกมาสักตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็สุ่มมันนะครับ 10 ครั้ง ผมก็สุ่มไปมั่วๆ โอเค สุ่ม นะครับเนี่ย3 ครั้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้น 3 ครั้ง สุ่ม 10 ครั้งครับ กดยังไงก็ได้ กดทีละ1ก็ได้ กดยังไงก็ได้ครับ นะครับ ให้ครบ 10 ครั้ง มี 9 ครั้งแล้ว อีกครั้งหนึ่ง นี่ 10 ครั้งแล้ว ลืมเปิดเสียง โอเคครบ 10 ครั้งแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะครับ อันแรกนะครับ สุ่ม passive 10 ครั้ง อัน 2 Reforge นะครับ Reforge คือการ Reforge เนี่ยครับผม Reforge skin นะครับ ให้เรา Reforge skin แล้วก็เลือกมาอันหนึ่งนะครับ ผมก็จับ อะไรมาดี ไอ้นี่กันแชงนะครับ 10 ครั้ง 3 ครั้งเอง 1 2 3นะครับ3ครั้งผ่านแล้ว ถ้าน้องมีscrap น้อยนะครับ ให้น้อง scrap อันที่เป็น1เนี่ยครับ มันใช้แค่1นะ อันนี้มันใช้1นะครับ แล้วก็สีม่วงก็ใช้1นะครับ สีทองเนี่ยครับใช้4แนะนำทำสีอันนี้ก็ได้นะครับทำอันนี้ก็ได้นะครับ กดนี้ก็ได้ใช้แค่1เองนะครับ ใช้แค่1โอเค ผ่านแล้วอันที่3นะครับ scrap นะครับ ก็คือเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ แล้วกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ย่อยนะครับ ย่อย ทั้งหมด5อันนะครับ1 2 3 4 5ย่อย ปึ๊บเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ มันก็ผ่านแล้วนะครับ ส่วน วันต่อไปต่อไปต่อไปนะครับ ผมก็จะทำประมาณสักประมาณ 5-6 วันนะครับ แล้วก็อัปโหลดทีเดียวนะครับเผื่อใครที่มาดูย้อนหลังก็ลองไล่ดูนะครับ ว่า quest ของน้องตรงกับวันไหนนะครับ ส่วนถ้าวันไหนเป็น quest defeat นะครับ ให้น้องไปดูท้ายคลิปนะครับ ผมจะติดไว้นะครับว่า ให้ไปฆ่าตัวด่านไหนนะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปจัดไป ครับ มาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น quest ให้ defeat แล้วนะครับนี่ครับ quest defeat นะครับตีมอนนะครับตีมอนก็อันนี้คือตีมอนและบรรทัดบนเนี่ยครับจะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ quest defeat เนี่ยแต่ละคน จะไม่เหมือนกันอย่างเช่น บางคนให้ไปตีมอนตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมแปะ นะครับ ไว้ท้ายคลิปนะครับ มันจะเป็นหน้าตารางนะครับ บอกว่า มอนด่านนี้อยู่ด่านไหนนะครับ ส่วน Armor เนี่ยครับ Armor Giant เนี่ยผมจำได้นะครับ คือนี่ครับตัวนี้ นี่ครับ Armor Giant อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนี่ตี5ตัวนะครับ เราก็ไปตีมอนนะครับ ตามที่มันขึ้นชื่อนะครับ หรือสังเกตง่ายเขาจะมีดาบอยู่บนหัวนะครับ นี่ จะมีดาบอยู่บนหัว แค่ ผมตั้งค่าก่อน อ๋อตั้งค่าไว้อยู่แล้ว โอเค แล้วก็ใช้ทีม แล้วก็ตีแม่งเลย ครับตีมัน5ตัว แล้วก็ผ่าน ตี ตี 5เรียบร้อยนะครับ ผ่านแล้ว โอเค นะครับ อันที่2คือเหมือนเดิมนะครับ เคยสอนมาแล้วนะครับ จับแมวนะครับ ไปด่าน2เหมือนเดิมครับ จับแมว นะครับนี่วนไปเหมือนเดิม จับแมว นี่ตัวแรก โอเค ตั้ง บอส จะได้ไม่ตีบอสโอเค ตัวที่1เฮ้ยแมวทองนี่แมวทอง ตัวที่2ถ้าเกิดแมวทองจะเกิด3ตัวติดนะครับ แมวทองจะเกิด3ตัวติด รอสักพักแล้วครับ โอเคน่าจะเกิดแล้ว สองจุดนี้ไม่เกิด โอเคมาจุดนี้ นี่จุดนี้จุดนี้ไม่มีจุดนี้ไม่มีนี่ป่ะไม่มีหลังปืน อยู่หลังปืนยิงด้วย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงตัวที่3ผ่านแล้วนะครับแต่ผมจะหาแมวตัวที่3ก่อน ตัวนี้ไม่เกิดตรงนี้1 2 3 4ไม่เกิดตรงนี้ไม่เกิด ตรงนี้ไม่มีโอเคเรามาดูตรงนี้ตรงนี้ไม่มีนี่ต้นไม้ ครบ ปั๊บ3ตัวนะครับตัวที่3จะได้หินเยอะนะครับโอเคต่อมา reforge skin อีกแล้วเคยสอนไปแล้วนะครับ reforge skin นะครับก็คือการมา reforge นะครับ reforge นี่คือ reforge ครับนี่ reforge skin นะครับผมก็จะใช้ skin กิกกี้นะครับผม ก็คือ skin อันไหนก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ มันใช้แค่1นะครับผมก็กดไป1 2 3ผ่านแล้วนะครับใช้แค่3หินเองเรียบร้อยนะครับแล้วเจอกันอีกทีนะครับจะเก็บตกไปเรื่อยๆนะเนี่ยค่อยๆเก็บนะครับผมจะอัดไปเรื่อยๆสักประมาณ 5-6 วันนะครับจนกว่า quest จะครบนะครับ ก็ยังเห็นหลาย quest ยังไม่มานะครับอย่างเช่น quest เปิดไข่ quest อะไรพวกนี้ยังไม่มานะเดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับสรุปทีเดียวนะครับจะได้ร่วมยอดทีเดียวเลยแล้วเจอกันใหม่อีกคลิปอีกวันหนึ่งไป มาอีกวันหนึ่งนะครับมาอีกวันหนึ่งก็ วันนี้ก็เป็น quest เป็น quest เปิดไข่นะครับ Open Off นะครับเปิดไข่จะมี2อย่างนะครับจะมีเปิดไข่ตรงเนี้ยคือนัด คือเปิดไข่10นาทีนะครับกับเปิดไข่นับจำนวนนะครับมันก็จะแตกต่างกันครับถ้าเป็น00เนี่ย 0.00 เนี่ยคือเวลานะครับแต่ถ้าเปิดไข่ 5,000 เปิดไข่ 5,000 เปิดไข่ 10,000 อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็คือ Open Off เนี่ยนะครับ Open Off เนี่ยคือเปิดไข่ครับอันนี้เปิดไข่ก็คือเปิดไข่มายืนเปิดไข่เนี่ยเห็นปะเปิดไข่มันก็นับนาทีเห็นไหมครับ ป่ะ มันไม่ใช่จำนวนนะเป็นเวลานะครับเปิดไข่เป็นเวลา10นาทีนะครับ ก็ถ้าเปิดครบ10นาทีคงนานอ่ะคลิปคงยาวนะครับโอเค ต่อมาก็ ตีมอนนะครับตีมอนอันนี้นะครับตีมอนก็ เหมือนเดิมนะครับก็ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปผมจะมีตารางนะครับว่ามอนตัวนั้นอยู่ด่านไหนมอนตัวนี้อยู่ด่านไหนนะครับทำไว้ให้แล้วอยู่ท้ายคลิปนะครับก็ไปท้ายคลิปนะครับแล้วก็ไปดูได้เลย นะแล้วก็แคปไปได้เลยนะครับผมทำไว้นะตัวนี้ Armor นะครับ Armor Giant ตัวเดิมครับ ตัวเดิม ตัวนี้นี่เจอแล้ว โอเค ครบแล้วนะครับ5ตัว นะครับ เสร็จแล้วก็ อันล่างสุดก็ reroll token reroll talent นะครับ reroll talent reroll talent ตัวไหนยังไม่ได้ทำบ้างไหม ทำหมดแล้วใช่ไหม ทำหมดแล้ว ทำตัวไหนเล่นดี เอเลน อ๋อ มีไอ้นี่พวกนี้นี่หว่ายังไม่ได้ทำตัวไหนสักตัวหนึ่งนี่ไงตัวนี้ไม่ได้ทำ โอเค ไม่ต้อง 10 ครั้ง A ว่ะ เอา A ดีกว่า ครั้ง นี่ไว้ก่อนก็ได้ โอเค จะได้ แบ่ง S มีตัวไหนอีกไม่ได้ทำ นี่4 94เอามาก่อน โอเค เวทผ่านแล้วนะครับ reroll 10 ครั้งเห็นไหมครับ reroll 10 ครั้งก็เหลือแค่ไปเปิดไข่ นะครับไปเปิดไข่ เปิดด่านนี้เล่น นี่ครับแค่นี้ นะครับครบ10 นาทีก็ผ่าน quest นะครับก็เจอกันอีกทีนะครับก็อีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับวัน2วัน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ผมใช้เวลาทำหลายวันนะอยากให้ครอบคลุมนะครับอยากให้ครอบคลุม แล้วเจอกันนะครับวันพรุ่งนี้ไปละ นี่ก็อีกวันหนึ่งนะครับก็ผมว่า quest น่าจะวนครบหมดแล้วนะก็อันนี้เป็น Ascent นะครับที่คนถามมาเยอะมากนะครับ Ascent นะครับ Ascent คือการอัพดาวนะครับ Ascent วิธีการอัพนะครับก็ ถ้าน้องเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ <coughs> เอานี่ครับสุ่มไป ตัวธรรมดาเนี่ยตัวธรรมดา นี่ โอเคเสร็จแล้วน้องก็ไปด่านหนึ่ง นะครับไปด่านหนึ่ง นะด่านแรกนะครับเสร็จแล้วน้องก็ Ascent ตัวไอ้นี่ครับตัว Common นะครับ Common <coughs> นี่ครับ ตัว Common อ่ะไม่มีเศษทำยังไงครับก็เอาตัว Common ไปย่อย นะอ่ะเนี่ยย่อย นะครับอ่ะย่อย ย่อย น่าจะได้แล้วนะน่าจะได้แล้วโอเค ใส่ เนี่ยได้แล้ว ใช่ป่ะแล้วก็ใส่เนี่ยครับใช้ตัว common 2ตัวแล้วก็ ใส่ common 10 up เนี่ยผ่านแล้ว นะครับไม่ต้องซีเรียสแบบว่าพี่ผมต้องหา mythic ผมต้องหาตัว godly มา up ยังไม่ต้องครับน้องไปสุ่ม common กากๆด่านไหนก็ได้เนี่ยนะครับแล้วก็มาย่อย2ตัวนะครับย่อย2ตัวแล้วก็ใช้ตัวเหมือนกัน2ตัวก็ทำได้แล้วครับ quest ก็ผ่านแล้วนี่ ง่ายๆอันที่2นะครับ defeat นะครับ defeat แปลว่าฆ่านะครับเดี๋ยวจะมีที่ผมย้ำตลอดนะครับท้ายคลิปจะมีนะครับว่า ด่านไหนมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวนี้มันคือด่านล่าสุดนะครับเป็น Giant นะครับ roaming นะครับ roaming คือตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับ <coughs> ตัวด้านในก็จะเป็น Giant นะครับ medium นะครับ small medium big แล้วก็ตัวโล่นะครับตัวไททันเกาะนะครับพอมีคำว่า roaming นะครับอยู่ด้านนอกหมดเลยนะครับ วางขึ้นไป นี่ครับ ตัวด้านนอกจะมีมินินี่คือตัวนี้ครับ mini roaming นะครับแล้วก็นี่คือตัว ไอ อะไร ordinary นะครับนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือฮักตัวใหญ่สุดนะครับเราตีแค่ตัวมินินะครับแล้วก็ ซัดแม่งเลย นะครับซัดเลยวิ่งเอา100ตัวตีไป มีตรงไหนแบบให้มันอยู่ใกล้ๆกันไหมเนี่ย ไม่มี นี่มินิป่ะนี่มินิ นี่มินิ วน <coughs> อ๋อมินิไม่มีมินิมีแค่ตรงนี้1 2 3 3ตัว4ตัว1 2 3ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้อยู่3ตัว วนไปเลย นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับก็ reroll นะครับสุ่ม passive 10 ครั้งนะครับก็ไปสุ่ม passive เหมือนเดิมครับสุ่มตัวอะไรก็ได้นะครับ passive เดี๋ยวผมทำตรงนี้ก่อน ก็ ผมว่าน่าจะครบแล้วนะครับน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะถ้าเหลืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับว่า quest นี้ทำยังไงให้พิมพ์เนี่ยครับ พิมพ์สิ่งที่น้องติด นะครับพิมพ์ quest ที่น้องติดอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกว่าทำยังไงนะครับ เปิดไมค์ปะเนี่ยเปิดไมค์อยู่โอเคนึกว่าลืมเปิดไมค์80แล้ว 83โอเค86 ตรงนู้นมี2ตัวแต่วิ่งไปไม่น่าจะคุ้ม เนี่ยวิ่งไป ได้อยู่ แต่ไม่ค่อยคุ้ม เฮ้ยตรงนี้4ตัวเปล่าวะ นี่3ตัว3ตัว ตรงนู้นกี่ตัว ตรงนู้นก็3 3หมด <coughs> 3ทุกจุดนี่ก็3อ่ะครบแล้วครบแล้ว โอเคต่อมาไปที่นี่ นะครับสุ่ม passive 10 ครั้ง โอเค สุ่ม passive 10 ครั้ง ตัวอะไรเดีย ทำแล้ว อ๋อ เอเลน เอเลน นี่เอเลน ไททันแอสเซเทียลแบ็คโฮ สุ่ม เนี่ยครับ3ครั้งแล้ว นะครับ3ครั้งแล้วนี่6ครั้ง แล้วก็9ครั้ง ครั้งสุดท้าย10ครั้งผ่าน โอเคผ่านแล้ว นี่เรียบร้อยครับผ่านแล้วนะครับ จะข้ามไปวันพรุ่งนี้นะครับเจอกันไป นะครับมาอีกวันหนึ่งนะครับก็วันนี้เจอ quest นี้นะครับก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เนี่ยเพิ่งเจอ quest นี้นะครับ quest นี้มีคนหลายคนติดเยอะมากเลยนะครับ quest Legendary นะครับเนี่ย Legendary นะครับ Curse นะครับก็คือquest แรกคือ Scrap นะครับ Scrap ก็คือย่อยใช่ไหมครับก็ย่อยเอาของไม่ใช่ Scrap ก็คือเอาของมาย่อยใช่ไหมครับเอาของมาย่อยน้องมีของเอามาย่อยนะครับอย่างเช่นอ่ะย่อย5อัน 1 2 3 4 5 5 อันนะครับก็ย่อย เสร็จแล้วนะครับอันแรก อันที่2คือสุ่มนะครับ Curse นี่ QU เนี่ยครับ QU I R หรือ Passive อะครับ Passive นี่ ให้น้องก็ใส่ตัวละครไป นะครับใส่ตัวละครไปผมใส่ตัวอะไรนะที่หินล้นๆบ้าง ไอหัวเลื่อยผมหินล้น <coughs> โอเค นะ เนี่ยหินล้นดูดิ 22,000 เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ก็หายบั๊กนะครับก็จะเหลือ 20,000 ทำไงนะ โอเคสุ่ม passive 10 ครั้งนะครับก็กดสุ่มไป 10 ครั้งแต่ผมจะทำอันล่างด้วยนะครับอันล่างคือ Legendary น้องรู้ไหมว่าอันไหนคือ Legendary Legendary คือสีเหลืองนะครับอันนี้สีม่วงไม่ใช่ Regen นี่สีเหลือง Regen อันนี้สีเหลือง Regen นะครับสไนสีลุ้งไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่สีเหลืองใช่สีเหลืองใช่ นะครับ น้องล็อกอันไหนที่เป็นสีเหลืองให้หมดเลยนะครับ สีเหลือง อันนี้ไม่ใช่ เทปพอใช่นะครับ นอกนั้นสีรุ้งโอเค เนี่ยครับ เสร็จแล้วน้องก็สุ่มให้ได้นะครับ สุ่มให้ได้สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับ สุ่มได้สีรุ้งถือว่าเป็น regen ไหมครับ สุ่มได้สีรุ้งถือไม่ใช่ regen นะครับ ได้สีรุ้งคือไม่ใช่ regen นะครับ ผมลืมเปิดเสียง อัดยาวนะครับ คลิปนี้หลายวันมากเลยนะครับ เนี่ยสีรุ้งนะครับ ถือว่าไม่ใช่ regen นะครับ ถือว่าไม่ใช่ regen อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมล็อกให้หมด เอ้ยได้แล้วนี่ ได้แล้ว ผ่านแล้วเนี่ยผ่านแล้วนะครับ สีส้มนะครับ ได้สีส้มก็คือผ่านเลยนะครับ นี่ นะครับ Legendary นะครับ คือต้องสุ่ม passive ให้ได้สีส้มนะครับ อันนี้คือ reroll นะครับ มันเขียนว่า 10/10 ก็คือ reroll แค่ 10 ครั้งก็ผ่านแล้วนะครับ quest ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปก็ลงเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้น้องๆมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ ถ้าสงสัยตรงจุดไหนก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอ quest ตรงไหนงงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว เดี๋ยวมีรูปอยู่ท้ายคลิปด้วยนะครับ มีรูปอยู่ท้ายคลิป นี่คือรูป ตารางนะครับ ก็จะบอกว่ามอนอยู่ด่านไหนนะครับ ข้างบนคือชื่อด่าน ข้างล่างคือด่านนะคือชื่อมอนนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ถ้าใคร ติด quest defeat นะครับ ว่าเมต้องquest นี้ต้องฆ่ามอนแล้วมอนอยู่ด่านไหนหาไม่เจอมาดูตารางนี้ได้ ผมทำให้แล้วนะครับ ไปแล้ว
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนร่วง